คุณว่ายังไงนะ เรื่องพวกนั้นน่าจะมาเกิดกับช่องผม มานี่มานี่มานี่ ผมมีอะไรจะให้คุณดู อ๋อไม่เห็นไม่เห็น โอ้ย นี่มันยุ่งยากจังวะ โอ้ย อะไรกันนักดาวเนี่ย บทที่สอง Kenjiman สองพันยี่สิบเอ็ด Comeback Trailer ให้ตายสิ จะมาเปิดตัวได้เท่ไม่เท่อีกแล้ว ผมออกก่อน ดู การกลับมาของ Kenjiman ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับการ comeback ที่โคตรอลังการ แปด คลิปรวด ทุกคลิปจะมีการเชื่อมโยงกันหมด ใน แปด คลิปจะแบ่งเป็นรีวิว สาม คลิป ตัวอย่าง สี่ คลิป และปริศนา หนึ่ง คลิป
ทำไมมันเหมือนจะเยอะแต่ทำไมมันดูน้อยๆอ่ะ
เฮ้ย เยอะแล้วนะไปดูตัวอย่างไป ความละเอียดภาพวิดีโอที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี โอ้โห ยังกับโฆษณาขายจอทีวี การรีวิวแบบเดิมๆด้วยมุมกล้องที่แสนคิดถึง โอ้ นี่มันเป็นมุมกล้องที่แสนคิดถึงนี่นา แหม สงสัยคงจะถึงเวลาซะแล้วสิเนี่ย โว้วเหมือนผมได้กลับไปดูรีวิวเกมบิ๊กลีอีกครั้งเลยนะครับเนี่ย เปิดตัวตัวละครใหม่อย่างเป็นทางการเจ้าหมีสีชมพู
สวัสดีพวกฉันเองเจ้าหมีสีชมพู
กับความบ้าครั้งใหม่ที่หนักกว่าเดิม จังสีมันต้องถอน ผมทรงบ้าอะไรกูวะเนี่ย
หมีน้อยมาแล้วจ้า
กูไม่รู้กูงง นั่นมันบ้าอะไรวะนั่น ทั้งหมดนี้ใน Kenjiman สองพันยี่สิบเอ็ด Comeback Series และขอเชิญทุกท่านพบกับตัวอย่างตอนต่อไป อืม จะว่าไปแล้วเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไป คลิปจบไปแล้วแต่ว่ามีเรื่องอยากจะแจ้งนิดหนึ่งนะครับ คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมได้ทำช่อง TikTok แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นคลิปที่ไม่เหมือนกับที่เคยเห็นมาก่อนนะนะ นี่ดูอย่างคลิปนี้นะครับ แหมการแสดงสีหน้านี่เข้ากับการเต้นจริงๆนะ คือจะพยายามทำหลายๆแนวนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องนอกเหนือจากเกมอะไรเงี้ยด้วยนะครับ ก็อยากจะขอรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็รบกวนคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำนะครับ ขอบคุณมากครับผม โบนัส โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้นะครับถ่ายคลิปเสร็จนะครับไฟดับอีกเอาเข้าไปมันอะไรนักหนาครับเนี่ย โอ้ย ยังอยู่ปะวะเนี่ยไฟ โอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่รอดไป เราจะได้ดูกันแล้ว กูผิดผิด เราจะได้ดูกันแล้วครับทุกท่าน กูพูดผิดตรงไหนวะ